ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา อัปเดตการเปลี่ยนกระถางครับยกรากครับ วันนี้ผมไปเตรียมกระถางมาสองอย่าง เป็นแบบไทยๆเป็นแบบจีนครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งว่ามันจะเข้ากับรูปทรงตัวใดได้ ผมจะลองยกเบิ่งครับ ต้นนี้ครับผมนี่ที่ผมจะยกครับยกรากครับ ต้นนี้เลยครับ ต้นนี้ละที่ผมจะยก แล้วหากที่มัน เกินไปผมก็จะเอาออกแน่เพราะว่ามันก็อยู่หลายอยู่พอสมควรแล้วก็สิแต่งโคนนิดหน่อยครับ แล้วก็สิแต่งโคนนิดหน่อย แล้วก็ยกรากครับ อ่ะเดี๋ยวผมมา แต่งรากที่มันเกินออกก่อนนะครับแล้วก็โค่นบางส่วนครับ โค่นที่มันดำๆเนี่ยผมจะเอาออกเลยครับ ครับ ถือว่ามันเป็นส่วนเกินแล้วเหรอครับเอาไว้ก็ บ่ได้มีประโยชน์หยังแล้วครับผม ส่วนเกินแล้ว นี่ครับ ออกเลย เพราะว่ามันผุออกมาอยู่แล้วลำต้นมันก็บ่ได้เป็นอยู่แล้วครับ จังซี่ครับนี่ นี่ครับ ที่เกินไปเอาออกเลยเพราะว่ามันบ่เกี่ยวอยู่แล้วครับ นี่ครับผม แต่งออกให้มันเป็นเปลือกใหม่ไปเลยครับ มันจะ ได้สวยงามครับผม เพราะว่ามันก็บ่แม่นลำต้นแล้วล่ะ มันผุครับมันผุแล้ว มันตกแต่งมันจังซี่ครับ บ่เกิดประโยชน์แล้วครับผมซุมนี้ เฮ็ด สิได้เฮ็ดลำต้นมันดีๆครับ นี่เลยครับ อันนี้ผมกรีดไปเพราะโดนครับกรีดไปวัน อาทิตย์ที่แล้วครับ แต่นี่รากตรงนี้มันนี่ เอาออกเลยครับรากขาวๆหน่อยๆมันนี่เพราะว่ามันบ่เกี่ยวแล้วล่ะ เพราะว่ามันบ่ได้มีกินอาหารอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันสูงเกินไปแล้ว เอาจะเอาออกเลย ตัวนี้ผมก็ยกมาเทื่อนึงแล้ว แต่ว่าผมสิมา เปลี่ยนกระถางใหม่ครับ เปลี่ยนกระถางใหม่นี่ นี่ครับ นี่ครับ จะมาเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขาครับมันนี่ เห็นบ่ครับเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขา อัปเกรดให้ เขาเบิ่งดูดีครับจากกี่ไร่ให้มา ลองมาสวยนำเขาเนี่ย <laughs> เขาเว้าบ่ได้แต่เขาก็คงสิอยากสวยงามคือเฮานี่ล่ะมั้ง <laughs> คิดเอาเองครับคิดเอาเอง ต้นไม้บ่ได้คิดหรอกครับ พยายามอย่าให้บาดเจ็บครับ ต้นนี้ก็ถือว่าบ่ถึงแล้วกระช่างมันผมจะปล่อยไว้ นี่มันเป็นรากไม้ที่ออกมาครับรากไม้ นี่ได้ครับ ผมที่ ลงแรกซ้ำอีกให้มันเงาครับนี่ หลังจากมาเปลี่ยน กระถางให้เขาแล้วก็จะลงแรกให้เขาอีกให้มันเงาขึ้นมาครับ ลำต้นผมมีน้อยนึงครับ ตกลงผมสิ เอาเป็นกระถางนี่เนาะครับเพื่อนๆน่าจะโอเคกว่าเนาะ เป็นกระถางนี่แหละ เบิ่งรากเขาที่ไปหลายปานใดจากที่ผมลงไประดับหนึ่ง ตัวนี้ผมก็มีดินเก่าไว้อยู่แล้วล่ะ ผมก็สิใส่รองพื้นไว้จักหน่อย เป็นดินปลูกเลยเหรอครับผม ดินปลูกเลย ดินปลูกโดยตรง อันนี้เป็นแกบเผาครับแกบเผา ตัวซอยซ้ำน้ำครับ แกบเผา ที่นี่ผมดินเก่าเนี่ย ผมก็สิบ่ซูนเขาละผมก็สิเอาไว้ให้มัน ตั้งต่อจากเดิมขึ้นมาเดี๋ยวเบิ่งผมมาลงกระถางใหม่แล้วรากตัวใดบ่จำเป็นผมก็จะเอาออกครับ เบิ่งดูสิได้รากใหม่เพิ่มมาหลายปานใดครับ ตัวนี้ยังบ่มีรากใหม่ปานใดครับเพื่อนๆบ่มีรากใหม่ปานใด ผมก็จะมาลงอย่างที่เลยครับ เพราะว่าผมมึงเฮ็ดไปบ่ทันโดน ปรับสูตรจักหน่อย ให้ลมๆไปข้างหน้าจักหน่อยหนึงครับ ถือว่าบ่มีผล กระทบกับรากดอกเพราะว่า รากก็บ่ทันได้หยังมากมาย เหมือนกับว่าบ่ได้ถือการเปลี่ยนหรอกเหมือนกับบ่รู้ตัวดอกว่าถูกเปลี่ยน จังซั่นโลดล่ะครับเพราะว่า ยกมาทั้งเบ้าครับผม หัวลงแน่นๆครับ แน่นเลยครับ นี่ครับ ผมก็จะ กบหน้าด้วยแกบเผาครับ หน้าเขาสูงสุดนี่แกบเผาครับ ตัวนี้สิซับน้ำไว้ เอารถมากก็สิช่วยได้ระดับหนึ่ง คือสิใช้ฟอกกี้ฉีดพ่นเอาครับเวลาเราให้น้ำครับ ที่จริงจะมีถาดอยู่อันนึงพอดีผมบ่ได้หยิบมาครับผมเอาหยิบมาในกระถาง แต่เวลาเราไปวางประดับ หน้าห้องหรือโต๊ะอาหารหรือว่าทางเขาออฟฟิศนี่เราก็จะใส่จานรองครับถาดรองครับผมเพื่อน นี่แหละครับ ที่จริงก็จะใส่หญ้าใส่มอสครับ ผมใส่แกบดำครับ ที่นี่ที่ผมว่าจะเอาออก เบิ่งแล้วมันก็ เบิ่งก่อนผมสิแก้ไขได้บ่ คือขยับเข้าไปในครับ ตัดนี้เลย ถามว่าตายบ่ตัดก็บ่ตายครับผม เข้าไปจังซี่ครับผมนี่ ผมเอาขยับเข้าไปในครับ นี่ครับ เฮาเสียบลงไปก็ยังเฮาปลูกหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ บ่ตายดอกครับ นี่ละ มันเลื่อยมากผมก็ได้เอาออกครับ เป็นส่วนเกินมาแล้ว ต้นน้อยๆต้นนี้ต่อคันมันอยู่ในดินอยู่มันก็มีความหมายอยู่ครับแต่ว่าคันมันขึ้นมาอยู่จังซี่แล้วก็บ่มีความหมายครับก็เอาออกซะ เราจะได้โชว์ รากใหญ่ได้เต็มที่ครับเพื่อนๆสาเหตุ นี่ล่ะ เปลี่ยนกระถางและยกรากครับ น้ำที่ให้ก็ใส่ฟอกกี้แล้วตัวนี้จะมีฐานข้างล่างร่องครับเป็นเหมือนจานเขาครับผม เดี๋ยว แต่ว่าคลิปไอ้ เคลือบเงาผมจะลงให้ใหม่อยู่แต่ว่าในคลิปนี้ผมบ่ทันลงครับ ผมเอาแค่ยกให้เบิ่งแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เบิ่งซื่อๆครับ ประมาณนี้ครับ ที่ไปตั้งในออฟฟิศหรือโต๊ะกินข้าวก็โอเคครับผม ผู้ใดเบิ่งแล้ว ถูกอกถูกใจกำลังเฮ็ดอยู่กะ ถ้ามันเป็นแนวทางได้ก็ดีครับ โอเคครับ ก็ ผมก็ภูมิใจหลายถ้าเอาผมไปเป็นแนวทางก็ถือว่าดีครับ เบิ่งแล้วถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับเพื่อนๆครับ ครับสวัสดีครับ